สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ กับการปลูกหญ้าหน้าแล้งนะคะ มื้อนี้ก็มื้อที่เจ็ดแล้วนะคะของการถากหญ้านะคะกำจัดวัชพืชนะคะ กำจัดวัชพืช ในแปลงหญ้าเนเปียไต้หวันนะคะบนพื้นที่สองไร่นะคะ ตรงนี้นี่เป็นเนเปียไต้หวันพื้นที่สองไร่นะคะท่านผู้ชม อัญญานะคะ เรากำจัดวัชพืชเสร็จนะคะเราก็ปล่อยน้ำตามนะคะกระบวนการในการทำนะคะฟังหนูสิเป็นน้ำนะคะ นี่เป็นหญ้าที่เฮาถากหุ่นแล้วแล้วก็คือสิปล่อยให้เขาตายก่อนนะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีวัชพืชเยอะแยะมากมายไก่ก่อนนะคะอาอย่างที่สมยกตัวอย่างไปเนาะว่า เรื่องวัชพืชนี่เป็นอย่างที่ ต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งนะคะหน้าแล้งห่อนน้ำละค่ะบนความแห้งแล้งนะคะหญ้ากะสิใหญ่ซ่าเนเดอร์นะคะหญ้าหญ้าค่อนข้างจะโตช้าหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันนะคะว่าหลังจากที่ ส้มกำจัดวัชพืชแล้วใส่ปุ๋ยนะคะ ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะคะหญ้าแปลงนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะคะ ยี่สิบห้ามกราคม อัปเดตนะคะ หญ้ากะสิ มองมองได้กันเลยเข้ามองได้กับประมาณเข้านะคะหญ้าประมาณเข้านะคะเป็นหญ้าที่เหมาะนะคะกับการบำรุงใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ เรากบโคนไม่ได้นะคะตรงนี้ก็คือมันเป็น เป็นอ่าพื้นเรียบนะคะเฮาสิบ่ได้กบโคนนะคะตอนแรกว่าสิเอารถมาไถ ไถพาหลองคือจังเฮาปลูกอ้อยนะคะแต่ว่ารถไม่มีเลยนะคะรถไม่ว่างก็เลยต้องใช้แรงงานคนนะคะมันก็จะมีตรงที่ ตรงพูนนะคะมันจะมีมองว่างๆอยู่ตรงนั้นมองนั้นเฮาสามแล้วนะคะเอามองนั้นเนื่องจากเป็นพื้นที่มันเป็นหลุมเป็นหลุมเราเวลาเฮาปล่อยน้ำเข้าไปนะคะมันก็เลย อ่าน้ำมันหลายโพดนะคะหญ้ามันก็เลยบอบอค่อยเกิดนะคะเกิดบอดีเท่าที่ควรนะคะก็เลยต้อง ปล่อยไว้แป๊บนึงเอาเสียบก่อนให้มันเกิดแล้วเฮาค่อยไปปล่อยน้ำเข้าไปนะคะ ท่านผู้ชมเชื่อบ่ว่าหลังจากที่เฮาให้วัชพืชนะคะหญ้าหนึ่งเดือนหลังจากนี้สิพิษหูพิษตาเลยนะคะเพราะว่าเราไม่มีคือแปลงหญ้าเนี่ยมันบ่มีวัชพืชนะคะที่มา ดึงนะคะสารอาหารนะคะที่เฮาให้หญ้าเพื่อที่จะบำรุงหญ้าเนี่ย มันบ่มีตัวใดมาแย่งนะคะเพราะมันบ่มีอันใดมาแย่งปั๊บนะคะ หญ้าของเฮามันก็เลยใหญ่ไวนะคะ เมื่อกี้เนี่ยสังเกตตรงที่เยเหลือกับเจแท็บถากรุ่นนะคะตรงนั้นวัชพืชเยอะมากนะคะ มื้อนี้ก็น่าสิแล้วเพราะว่าด้านล่างนี่มันเป็นพื้นที่ต่ำนะคะ ประมาณสองงานนะคะ ตรงนี้ที่เราทำเนี่ยมันมันอยู่ที่ อ่าสองไร่ สองสองไร่กับอีกสองงานนะคะหญ้าข้างล่างสองสองงานนี่ก็คือใส่บ่ได้นะคะ ใช้ไม่ได้หมายถึงอะไรนะคะ ก็คือมันเกิดห่างๆอ่ะแม้มันเกิด ขนาดเท่าสามแล้วมันก็ยังบ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาสมหดน้ำจากข้างบนน้ำมันกลับไปไปอยู่ข้างล่างเบิดนั่นแหมมันเป็นพื้นที่ราบเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า น้ำหลายโพดแล้วหญ้ามันมันบ่ค่อยเกิดนะคะ อ่ามองที่ เปอร์เซ็นต์การเกิดนะคะสิเป็นตรงเนี้ยแหละค่ะช่วงที่สมยืนอยู่เนี่ยอันนี้คืองามเกิดนะคะ เกิดงามนี่ก็มองนี่ก็สามนะคะท่านผู้ชม สามแล้วนะคะกำจัดวัชพืชแล้วบางส่วนเหลือ ริมนู้นนะคะ ยังทำไม่เสร็จนะคะ บริเวณหมองที่สมอยู่นะคะ เขาปลูกอ้อยกันเบิดนะคะ ที่อื่นเขาจะฆ่าหญ้านะคะ แต่ที่นี่ปลูกหญ้านะคะ ที่นี่ปลูกหญ้านะคะ นี่เดี๋ยวเดือนหนึ่งเข้ามาเบิ่งกันนะคะว่าหญ้าของเราวันนี้ ยี่สิบห้า มกราคมผ่านไปหนึ่งเดือนหญ้าของเราจะโตได้ขนาดไหนนะคะเนาะไปเดี๋ยวน้องสมไป อันนี้ก่อนไปถางหญ้าซอยข้าเจ้าก่อนนะคะ เพราะตอนบ่ายต้องไป อ่าเลี้ยงแพะเหมือนเดิมนะคะเนาะอ่า เดี๋ยวเรามาดูผลงานการปลูกหญ้าของเราหน้าแล้งนะคะ เราเลี้ยงสัตว์นะคะ สิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญในการเลี้ยงสัตว์คือแหล่งอาหารนะคะ เราจะทำยังไงให้ เราลดการซื้ออาหารเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดนะคะเนาะนี่เป็นโจทย์สำหรับคนเลี้ยงสัตว์นะคะ บางทีการที่เขาคิดว่าเออมองนี่ เพิ่นมีไฮ่มีนาแล้วเขาเอาไปผูกเอาไปล่ามไว้แต่ว่าเขาต้องเขาก็ต้องเข้าใจเจ้าของเขานำอีกอย่างหนึ่งว่าเขามี เขามีเหตุที่ต้องใช้ ทุ่งนาเขาในช่วงหน้าแล้งหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะว่า ทุกมือนี้นะคะ บางพื้นที่เริ่มเฮ็ดโคกหนองนาบางพื้นที่เริ่มมีการบริหารจัดการน้ำด้วยตัวเองนะคะ เพื่อที่จะใช้ พื้นที่นะคะในหน้าแล้งในการทำผลผลิตอย่างอื่นนะคะเนาะเพื่อให้ได้มีรายได้ใช้ในครัวเรือนนะคะ มองที่จะผูก งัวผูกควายหรือเลี้ยงสัตว์มันก็ ค่อนข้างจะหายากนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องรู้จักกลับมาเบิ่งของของเราคือการดูแลในเรื่องอาหารนะคะ ปลูกเองใช้เองนะคะ สะดวกกว่านะคะ แล้วก็พวกนี้ก็มันเหมือนกับ ทำให้สัตว์เราไม่ต้องไปเสี่ยงกับพวกสารเคมีนอกพื้นที่นอกบริเวณของเราด้วยนะคะเนาะไปะ สำหรับคลิปนี้ส่งลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ส้มลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ